สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์สำหรับเทปนี้ครับเราจะพาไปชมผลงานการชกของยอดมวยแห่งสยามประเทศแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมยอดมวยไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักครับมาติดตามรับชมผลงานการปราบกุนขแมร์ของแสนชัยครับว่าจะดุดันเด็ดขาดมากน้อยแค่ไหนครับ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึก THAI FIGHT Count Down จัดขึ้นวันที่ 31 ธันวาคมปี 2015 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2558 ที่กรุงเทพประเทศไทย นักชกไทยของเรานะครับโคตรมวยแห่งสยามประเทศแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับพอเสาพรนักชกชาวกัมพูชากติกามวยไทยคาดเชือกพิกัด 66 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ นักชกกัมพูชาหรือนักชกกุนขแมร์นะครับ มงคลก็จะไม่เหมือนนักมวยไทยแล้วนะครับเป็นเหมือนผ้าครับ เหมือนผ้าคาดหัวซะมากกว่านะครับ ก็ว่ากันไปครับแล้วแต่วัฒนธรรมใครวัฒนธรรมมันนะครับ แสนชัยไฟนั้นนี่อายุ 35 ปีนะครับสูง 168 เซนติเมตรครับ เสาพร 168 เซนติเมตรครับอายุ 20 ปี อายุของนักชกกัมพูชาครับหรือนักชกกุนขแมร์ครับอายุนี่มากน้อยกว่าครับขออภัยครับน้อยกว่าแสนชัย 15 ปีนะครับ แสนชัยเรียกว่าเป็นน้าของเสาพรได้เลยครับนี่ครับแม่น้าไม่น้าดูสิครับ พอประจันหน้ากันปุ๊บนี่เสาพรนี่ก้มไหว้เลยครับโอ้ ขยับเข้าหาครับแสนชัย เขี่ยขาอีกทีครับจังหวะนี้ครับหวดคืนด้วยแข้งขวาครับ อย่างเดินครับแสนชัย โยกหาจังหวะเขาทำอยู่ครับตอนนี้ ยังไม่มีจังหวะครับนักชกกัมพูชานี่แก เรียกว่ายกกาดสูงเลยครับเมื่อสักครู่นี่แสนชัยเตะซ้ายครับก็ติดกาดครับ นี่ครับดูครับแกยกกาดสูงครับโอ้ยตวัดคุกครับดึงหลบทันซ้ายทีครับซ้ายสูงแม่ไม่เรียกว่าไม่หลุดเลยครับนักชกกัมพูชา กระโดดถีบสองชั้น พยายามจะเจาะยางครับ นักชกกัมพูชาครับเสาพร แม่ทิ่มหมายมาทั้งหมัดมาทั้งแข้งครับก็ยังไม่เข้าครับโอ้มีศอกนะครับเสาพร ไม่ธรรมดานะครับ ต้องบอกกันนะครับว่ามวยกุนขแมร์ในเขมรนี่ก็ชกเหมือนมวยไทยครับ จริงๆแล้วกุนขแมร์นี่น่าจะได้รับอิทธิพลมวยไทยเวทีบ้านเราครับไปไม่น้อยนะครับ ชกเหมือนกันเด๊ะเลยครับแต่อย่างว่าครับทางบ้านเขาก็อาจจะอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดกีฬามวยไทยครับ แต่ที่แน่ๆครับมวยไทยยุคใหม่ครับ ยุคใหม่ครับยุคปัจจุบันยุค modern ครับแม่ได้รับอิทธิพลมาจากมวยไทยอย่างแน่นอนครับเกี่ยวครับแม่เกี่ยวลูกนี้จะ หวดแข้งครับโดนทางด้านของนักชกกัมพูชาถีบครับเสียหลักไปไม่เจ็บแต่เขินยังเดินครับแสนชัย ไม่มีเวลาเขินครับตอนนี้ โยกหาจังหวะแม่มันไม่มีจังหวะครับ นักชกกัมพูชาก็ตั้งรับได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ตัวยางวิธีครับรีบดึงครับ จังหวะนี้ครับแม่สาวหมัดอีกชุดหนึ่งครับยังไม่โดนทิ่มเอ้าเรียบร้อยครับล่วงไปแล้วครับนอนคว่ำหน้าเลยครับ แม่โดนอะไรเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้แสนชัย โอ้กระพริบตาไม่ได้เลยครับ แม่เมื่อสักครู่ก็โชว์ลีลาม้าดีดกระโหลกครับแม่ signature แก เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นครับนะครับสาวพรนี่ แม่ลุกขึ้นมาได้นี่ต้องมี เรียกว่าสะบัดหน้านิดหน่อยครับ เรียกความ กระชุ่มกระชวยครับจะได้ฟื้นตัว แสนชัยก็ไหว้ขอบคุณบรรดากองเชียร์นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ จังหวะนี้ครับ โอ้ทิมดื้อๆเลยนะครับทิมเสร็จโอ้โหดอกเดียวครับดอกเดียวเท่านั้นจริงครับ ทิมเสร็จแล้วจะคอมโบต่อครับจะโยนเข่านะครับนี่ครับ แม่ไม่รู้โดนป่ะครับแต่ที่แน่ๆนักชกกัมพูชาหมอบราบคาบแก้วลูกครับโอ้ยดอกนี้ครับเต็มๆครับ แล้วการออกอาวุธแบบต่อเนื่องของแสนชัยต้องยอมรับเลยครับว่าดีมากครับ ปฏิกิริยาตอบสนองดีจริงๆครับ ทิ่มซ้ายไปเสร็จปุ๊บโยนเข่าตามเลยครับแต่จริงๆแล้วนักชกกัมพูชานี่แกลูดไปตั้งแต่หมัดซ้ายหมัดแรกไปแล้วนะครับเรียบร้อยครับ แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเป็นฝ่ายชนะน็อกไปแบบเด็ดขาดเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวรอรับชมไฟต์ต่อไปนะครับว่า แสนชัยครับเจอกับนักชกกุนขแมร์คนไหนนะครับและจะจบลงแบบไหนครับอย่าลืมติดตามนะครับต่อกันที่รายการนี้ครับศึกไทยไฟท์จัดขึ้นวันที่ 24 ธันวาคมปี 2022 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2565 ที่กรุงเทพประเทศไทยก็เมื่อปีที่แล้วนะครับโคตรมวยแห่งสยามประเทศครับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับนักชกกัมพูชาเอลิทฮ่องกง กติกามวยไทยพิกัด 70 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ วันนี้ต่อยแบบมวยไทยสวมนวม 8 ออนนะครับ เมื่อสักครู่นะครับที่เราชมกันเป็นมวยไทยแบบคาดเชือกครับ แสนชัยอายุ 43 ปีนะครับสูง 163 เซนติเมตรครับ ฮ่องกง 20 ปีสูง 168 เซนติเมตรครับ ฮ่องกงอายุนี่อ่อนกว่าแสนชัย 23 ปีครับเพราะฉะนั้นฮ่องกงนี่เรียกแสนชัยว่าน้าได้เลยครับเรียกน้าเรียกอาได้งั้นครับสายไปทีครับแสนชัยคืนด้วยขวาฮ่องกง นักชกกัมพูชานี่ไม่มีแบบรับเฉยๆครับโอ้ยจังหวะครับโดนการโดนแบบเอาโดนซ้ายครับ แม่ดอกล่างนี่โดนเตะลักษณะเหมือนก้านคอครับแล้วมีอาการครับแล้วก็โดนหมัดซ้ายตามน้ำอีกทีครับ โดนนับ8ไปแล้วครับเอายังไหวครับฮ่องกงไม่ยังมาสู้ครับโดนถีบยอบหน้า มามุมนี้ครับพยายามจะเดินไล่เบียดแสนชัยนะครับฮ่องกง ไม่ต้องอาศัยความใหญ่นะครับ เดินไล่บทครับโอ้ดูมุมนี้ดูใหญ่ครับ ก็ดูแสนชัยครับว่าจะรับมือกับความใหญ่อย่างไรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับได้นับไปแล้วครับหนึ่งนับครับ มีแน่ๆแล้วครับ18ครับคืนด้วยหมัดครับโอ้ยอดยัดเข่าฟันศอกโอ้โห แม่ปฏิกิริยาตอบสนองของแสนชัยนี่ดีจริงๆครับ <laughs> มีหัวเราะครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับแสนชัยแหมมาตอนนี้ขยับเข้าหามั่งโดนถีบครับคืนด้วยหมัดซ้ายครับเกี่ยวจับในของแม่กดแขนครับ แม่ไม่ให้ทางด้านฮ่องกงนี่ขึ้นคอได้ครับกดแขนอยู่เลยครับ เดินเข้าหาครับฮ่องกง สาดขวาครับแม่เตะหลุดโดนถีบครับโดนหมัดอีกทีครับ คราวนี้เป็นหมัดขวามั้งครับเกี่ยวของในครับกรรมการแยก แม่แกออกอาวุธได้ค่อนข้างจะต่อเนื่องจริงครับสำหรับแสนชัยยกที่2ครับ ยกแรกนี้ได้ไปแล้วครับ18ครับ2คะแนนเห็นโอ้ยสาวเป็นชุดครับฮ่องกง โอ้มาเป็นชุดจริงๆ แสนชัยยังโอ้ยยังไม่ตกใจครับหวดก้านคอครับหวดสูงครับนี่ครับเกี่ยวล้มเลยครับโอ้ยดอกนี้โอ้ยฮ่องกงนี่ พยายามจะดีดตัวขึ้นมาครับ ยังเดินครับฮ่องกง แม่หนุ่มกว่าสดกว่าครับขวาอุ้ยจังหวะนี้ครับซ้ายจะก้านคอ แม่สองทีครับสองสามทีนะครับแข้งซ้ายโดนเข่าเกี่ยวในจับในกดแขน ฮ่องกงนี่จะขึ้นคอไม่ได้เลยนะครับ แม่มวยตัวใหญ่จับมวยตัวเล็กไม่ได้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ สายไปทีครับโอ้จังหวะนี้ครับหงายท้องครับโอ้โหไหวไหมนี่ฮ่องกง ไหวเปล่าฮ่องกงอ่ะเรียบร้อยครับโอ้โหหงายท้องหงายไส้เลยครับตีนเดียวครับ แม่ก็เตะเป็นสัญญาณมา 2-3 ตีนเลยนะครับว่าเนี่ยก้านคอครับแข้งซ้ายเนี่ยแหละครับ แม่พอฮ่องกงนี่แกหลุดปุ๊บนี่ตวัดชั่วเลยครับ รู้เรื่อง นี่ครับปากโอ้โห ดอกนี้ยังไม่ลงครับดอกนี้ยังไม่ลงยังนี่ครับโดนเกี่ยวแล้วฮ่องกงแกพยายามจะดีดตัวขึ้นครับ โอ้ มาสู้ครับอุ้ยนี่ครับซ้ายดอกนี้ครับแม่ก็ยังติดการ์ดอยู่นะครับ เกี่ยวล้ม โอ้โหหงายท้องหงายไส้จริงครับฮ่องกง แม่แต่มวยหนุ่มครับพยายามจะมาสู้เลยครับ นี่ครับดอกนี้ครับโอ้เต็มตีนเตี้ยครับ โอ้ยหัวฟาดหัวกระแทกเลยครับโอ้ยนี่ครับฮ่องกง แม่แววตาแกสู้นะครับแต่มัน โอ้เต็มตีนเตี้ยจริงๆครับไม่ไหวครับดอกนี้ โอ้นี่ครับ มุมนี้ครับปากเข้าให้ครับโอ้โหเต็มตีนเตี้ยเต็มตีนเตี้ย เรียบร้อยครับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ ก็โคตรมวยแห่งสยามประเทศครับโชว์ลีลาครับแข้งซ้ายทีเด็ดครับ เรียกว่าปิดวิญญาณเลยนะครับ เป็นฝ่ายชนะน็อกทางด้านของเอลิทฮองกองนักชกกัมพูชาไปในยกที่2ครับแบบเด็ดขาดนะครับรับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับก็แสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับแล้วก็อย่าลืมครับแชร์ให้เพื่อนรับชมกันด้วยนะครับทางช่องของเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับ